พอดี ผมเห็นน่ารักดีครับจะขอไลน์หน่อยได้ไหม
อ๋อ โอเคก็ได้
แต่ว่า ผมมีแฟนแล้วนะครับ
อ้าว
สวัสดีครับผมปืน RPG ครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใจกันอีกครั้งแล้วนะครับ ด้วยรถซุปเปอร์คาร์ Ferrari California T ครับผมจาก Luxury Car Rental วันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะเอารถ Ferrari คันนี้ไปลองใจอะไรสาวๆได้บ้างนะครับผม ถ้าอยากรู้เราไปดูกันครับ
โอ้ ขอโทษครับ ขอถามอะไรหน่อย จะไปไหนครับเนี่ย
ไปห้องเพื่อนค่ะ
อ๋อพอดีเห็นน่าดีอะครับขอไลน์ได้ไหม
ไม่
ขอบคุณมากครับ ขอโทษครับ จะไปไหนเอ่ย
ไม่ได้จะไปไหนจะไปซื้อของค่ะ
อ๋อพอดี ผมเห็นน่ารักดีครับจะขอไลน์หน่อยได้ไหม
อ๋อ โอเคก็ได้
แต่ว่า ผมมีแฟนแล้วนะครับ
อ้าว แล้วให้ได้ไหมแล้วมีแฟนแล้วขอไลน์ได้ไงแฟนไม่ว่าเหรอ
คือ ไม่เดี๋ยวเราไปเคลียร์ที่หลัง <laughs> คือผมชอบไงมันเป็นอะไรมา
เออ
เดี๋ยวไว้พาไป กินข้าว
โอเคก็ได้
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ไม่ว่า
ไม่ว่าหรอก
อ้าว อ้าวแล้วทำไงแล้วเราจะสวยปะเนี่ย
<laughs> ไม่ซวยหรอกโอเคขอบคุณมากนะเดี๋ยวไว้ติดต่อไป ขอบคุณนะครับ
โอเคแล้วนี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปืนครับ
โอเคปืนบ๊ายบาย
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการลองใจในครั้งนี้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับ ที่สำคัญครับผมอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์พวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับผม โอเคครับ วันนี้เรามีเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ